เมื่อวันที่ 27 กันยายน 2568 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศให้นายทหารสัญญาบัตรและนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรแต่งตั้งเป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษและนายตำรวจราชองครักษ์พิเศษระบุว่า มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายทหารสัญญาบัตรและนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรแต่งตั้งเป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษและนายตำรวจราชองครักษ์พิเศษ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 7 แห่งพระราชบัญญัติการถวายความปลอดภัย พ.ศ. 2560 มาตรา 6 มาตรา 7 และมาตรา 10 แห่งพระราชบัญญัติราชองครักษ์ พุทธศักราช 2480 มาตรา 4 มาตรา 5 และมาตรา 6 แห่งพระราชบัญญัตินายตำรวจราชสำนัก พ.ศ. 2495 และข้อ 6 ของระเบียบกระทรวงกลาโหมว่าด้วยการแต่งตั้งราชองครักษ์ พ.ศ. 2559 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายทหารสัญญาบัตรและนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรแต่งตั้งเป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษและนายตำรวจราชองครักษ์พิเศษจำนวน 38 นายดังนี้ นายทหารสัญญาบัตรเหล่าทหารบกจำนวน 27 นาย 1. พลเอกไกรภพชัยพันธ์ 2. พลเอกกิติสมสนั่น 3. พลเอกจิรวิทย์เดชจรัสศรี 4. พลเอกจิรวัฒน์นาครัตน์ 5. พลเอกฉกาจพงษ์หงทอง 6. พลเอกชาลีไกรอาบ 7. พลเอกนรัตน์โพธิแพทย์ 8. พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี 9. พลเอกนิธิเปลี่ยนปาน 10. พลเอกพงเทพแก้วชัยโย 11. พลเอกพุทธิประดิษฐ์จิระมกร 12. พลเอกมนิตสิริรัตนากูล 13. พลเอกวิชัยธารีฉัตร 14. พลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ 15. พลเอกสันติสุขป้อม 16. พลเอกอดินันท์ชัยฤกษ์ 17. พลเอกเอกรัฐช้างแก้ว 18. พลโทกิติพงษ์แจ่มสุวรรณ 19. พลโทนันทยศบูชา 20. พลโทบุญสินพาดกลาง 21. พลโทประพัฒน์พบสุวรรณ 22. พลโทปิยวัฒน์สุประการ 23. พลโทพรชัยมาหลิน 24. พลโทมงคลปาคำมา 25. พลตรีเวชศักดิ์ขันธอุบล 26. พลตรีสมพงษ์ใจจา 27. พลตรีอัครพลมูลประดับ นายทหารสัญญาบัตรเหล่าทหารเรือจำนวน 6 นาย 28. พลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ 29. พลเรือเอกประกอบสุขสมัย 30. พลเรือเอกสิริชัยกาญจนบดี 31. พลเรือเอกโสพลรัชตาภิรักษ์ 32. พลเรือโทสมชายสิพโย 33. พลเรือโทสมานขันธพงศ์ นายทหารสัญญาบัตรเหล่าทหารอากาศจำนวน2นาย 34 พลอากาศเอกคิดควรสดับ 35 พลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุล นายตำรวจชั้นสัญญาบัตรจำนวน3นาย 1. พลตำรวจเอกธนายุทธวุฒิจรัสธำรง 2. พลตำรวจเอกอัคราเดชพิมลศรี 3. พลตำรวจโทชัดสุขแก้วนรงค์ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ประกาศณวันที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2568 เป็นปีที่ 10 ในรัชกาลปัจจุบัน